คลิปนี้ผมจะมารีวิว Lego SlamDunk นะครับ ครับก็ตามหน้าปกเลย และข้างในจะเป็นยังไง เราลองมาดูกัน เริ่มจากตัวนี้นะครับ เบอร์ 10 หัวแดงแดงอย่างนี้ผมจำได้แค่ชื่อว่าซากุระอินะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้รู้อะไรเลย เพราะปกติจะตามดูแต่อนิเมะเรื่องใหม่ๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอนิเมะที่เก่ามาก คือ ก็ใครใส่เสื้อเบอร์อะไร คือหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยก็คือถ้าใครรู้ชื่อก็เม้นมาด้วยนะครับ เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้ก็เก่ามากพอสมควร ผมก็ไม่ได้ตามดูเท่าไหร่นะ ช่วงนี้ก็ตามดูแต่อนิเมะใหม่ๆ อยู่ตลอดเลย อย่างคุโรโกะโนะบาสเกตเนี่ย อันนี้รู้ดีเลยว่าใครเบอร์อะไรเสื้ออะไร ครับ วิธีต่อก็จะ เหมือนเลโก้ที่ผ่านๆมานะครับ อันนี้แขนให้ข้างหนึ่งเกิน อันนี้ถ้วยรางวัล อันนี้เป็นถ้วยรางวัล อันนี้เป็นถ้วยรางวัล หัวแดงๆเกรียนๆ จำได้แค่ตัวเดียวว่าชื่อซากุระอิ แล้วก็มีลูกบอล ลูกบาสเกตบอลมาให้นะครับ มันจะมีฐานใส่ด้วย เอามาดูใกล้ๆ ผมต่อเสร็จแล้ว เสื้อเบอร์ 10 อันนี้ซากุระอิ อันนี้ก็เบอร์ 4 น่าจะเป็นกัปตัน สีดำๆ อันนี้ทำมาเหมือนมาก เพราะว่าสีผิว เห็นได้ต่างกันชัดเจนเลยสีผิว สีผิวเห็นแตกต่างกันชัดเจนเลย อันนี้ก็เสื้อเบอร์ 5 เสื้อเบอร์ 5 เป็นไอ้แว่น นี่ครับ เป็นไอ้แว่น คือทุกตัวจะมีให้เหมือนกันหมดนะครับ คือถ้วยทอง คือถ้วยรางวัล กับลูกบาส อันนี้เบอร์ 7 นะครับ เหมือนกันหมดทุกตัวต่างกันก็แค่เสื้อเบอร์ แล้วก็สีหน้า แล้วก็ทรงผม ครับ นอกนั้นก็เหมือนกันหมด อันนี้เบอร์ 14 คืออันนี้ผมรู้ได้แต่ว่าเคยเป็นอันธพาลมาก่อน และเป็นชุด และเป็นตำแหน่งชูตติ้งการ์ด เบอร์ 14 และสุดท้ายก็เสื้อเบอร์ 11 อันนี้เป็นคู่ปรับของไอ้พระเอกหัวแดงๆ ซึ่งไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่นะ เบอร์ 11 ครับ เราลองมาซูมดูใกล้ๆ ครับ ครับนี่คือ เซตหนึ่งของ Lego SlamDunk คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ